สวัสดีนะครับทุกท่านอยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับ มีโอกาสมาที่นี่อีกครั้งครับ ท่าเตียน นี้เป็นอีกซอยหนึ่งนะที่ เป็นซอยที่ ได้รับความนิยม จาก นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเป็นจุด ชมวิวนะฮะ ส่วนบุคคลนะครับ ที่สามารถมองเห็นวัดอรุณ ซอยจะอยู่ติดๆกับซอย ประตูนกยูงนะครับ ถึงจะเป็นจุดเล็กๆนะครับแต่ได้รับความนิยมอย่างมากเลย จากตรงนี้นะครับมองไปเห็น พระปรางวัดอรุณงดงามมากๆเลยครับ ซอยประตูนกยูงท่าเรือวัดโพ อยู่ทางด้านซ้ายนี่เองครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปชมบรรยากาศ ที่นั่นนะครับคนจะเยอะหน่อยหนึ่งเดี๋ยวไปดู ไปชมบรรยากาศสวยๆที่นั่นนะครับ ตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ แต่ก็สามารถเข้ามาถ่ายได้นะครับ ได้ชมกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินกลับนะครับ เดินกลับแล้วไปซอยประตูนกยูงเพื่อที่จะไปท่าเรือ วัดโพนะครับ ไปท่าเรือวัดโพดีกว่าที่นั่น มี วิว สวยๆเลยส่วนท่าเรือท่าเตียนวันนี้มีกิจกรรมนะครับ มีเทศกาลรับลมหนาวชาวพระนครมีการแสดงโขนกันอยู่นะครับ เป็นซอยที่ เขาเรียกว่าจุดโฟกัสอยู่ที่พระปรางวัดอรุณ มองกลับไปนี่ เป็นมุมที่มหัศจรรย์มากๆเลยครับ ก็เห็นเนี่ยครับนักท่องเที่ยวเข้าซอยนี้ เยอะเลยนะฮะแล้วก็ยืนถ่ายรูปกันอยู่ปากซอยเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยนักท่องเที่ยวเดินมาก็จะ มาถ่ายรูปกัน เป็นมุมที่สวยครับเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่ชมพระปรางกันทุกคนก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึก กลับไปให้ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้ชมกันครับ เดี๋ยวผมพา เดินมาที่ซอยประตูนกยูงนะครับ เดินไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศที่นี่ ถ้าเราจะมาชมวิวนะครับ ก็ดูได้ตั้งแต่ช่วงเย็นๆเลยก่อนพระอาทิตย์ตกดิน มาจนถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม จะสวยมากๆเลยครับ เราจะเห็นว่า คนเดินเข้าเดินออกกันนะครับ ไปชมพระปรางสวยๆ บรรยากาศดีมาก วิวนี่ สวยจริงๆครับยิ่งช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะที่นี่ ต้องบอกเลยว่าหาที่เดินที่นั่งที่ยืนแทบไม่มีเลยครับ มาถึงแล้วครับ ท่าเรือ วัดโพครับ วันนี้มีกิจกรรมหลายที่ผู้คนก็ ไปเที่ยวกันหลายจุดนะครับ ไปดูโขนไปดูการแสดงที่ท่าเรือท่าเตียนด้วย บรรยากาศดีมากครับ มีทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับท้องฟ้า ไม่มีเมฆเลย ช่วงพระอาทิตย์ตกดินที่นี่จะสวยมาก แสงสีทองเป็นที่หลงไหลโปรดปรานของ นักท่องเที่ยวเลยครับ เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห มีเพลงบรรเลง กล่อมให้ นักท่องเที่ยวได้ฟังด้วย โอ้ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นั่งกินลมชมวิว ชมบรรยากาศสวยๆกัน ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดกัลยาณมิตร เป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ แล้วก็เป็นวัดอรุณเนี่ยครับ มีเพลงบรรเลงกล่อมให้เราได้ ฟังด้วยสุดยอดจริงๆ ชาวต่างชาตินั่งกันเพลินเลยนะ นั่งกันเพลินเลยครับ บรรยากาศดีจริงๆ ต้องบอกเลยนี่คือแลนด์มาร์ค สำคัญเลยนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นวัดอรุณครับ เป็นวัดอรุณ แล้วมีพระปรางสวยๆ ตอนนี้คนจะน้อยหน่อยหนึ่ง คนไป รวมกันอยู่ ที่ไอคอนสยามบ้าง ไอคอนสยามก็มีกิจกรรมไปอยู่ที่ท่าเรือท่าเตียนบ้าง ที่นั่นก็มีงาน กระจายกันไปครับ แต่ผมว่าช่วงเย็นๆน่ะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินน่ะที่นี่คนจะเยอะครับ ร้านรวงต่างๆแถวนี้นะ บนดาดฟ้า ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ สัมผัสบรรยากาศสวยๆ ท่าเรือวัดโพจะมี2จุด นี้คือท่าเรือขาว ฝั่งตรงนู้นเป็นท่าเรือเขียวครับ ตอนนี้การดูแลบริหารจัดการดีมากนะครับ ขยะสักชิ้นเดียวก็ไม่มีนะครับ มีการ จัดเก็บ มีการดูแล มี เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มาคอยยืนดู มาคอยตรวจตา ดีมากเลยครับ เป็นจุด เช็คอิน จุดชมวิว ที่ชาวต่างชาตินิยมมากัน ก็ต้องดูแลครับ ดูแลโดย วัดโพนะครับ ที่นี่คือท่าเรือวัดโพ ก็จะมีพระเดชพระคุณท่าน พระภิกษุมาคอย ดูตลอดเวลาครับ มาคอยตรวจตาสถานที่อย่างนี้ วัดโพนี่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่ นอกจาก วัดวาอาราม ซึ่งเป็นที่นิยม เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแล้ว การบริหารจัดการ การดูแลเรื่องความสะอาด รวมถึงการ บูรณะปฏิสังขรณ์การพัฒนาวัดมีอยู่เรื่อยๆ แถมเรื่องความสะอาดนี่ต้องยกให้เป็นอีกวัดหนึ่งนะที่ผมชอบมาก ไปภายในวัดก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย เก็บกวาดทำความสะอาดแม้กระทั่งใบไม้ โอ้ดูแลอย่างดี แล้วที่สำคัญหลายๆคน บอกว่าวัดอรุณเนี่ย ห้องน้ำเย็นกว่า <laughs> เย็นกว่าด้านนอกด้วย เพราะห้องน้ำติดแอร์ครับ เย็นฉ่ำเลยช่วง หน้าร้อนนะโห ร้อนมาจากที่ไหนก็ไม่รู้แหละแต่เข้าไปในห้องน้ำวัดโพนี่เย็นเจี๊ยบเลย สะอาดมากแล้วหอมด้วยดูแลดีมาก สุดยอดเลยครับ เปิด ได้ไม่นานนะครับ แต่ได้รับความ สนใจได้รับความนิยมมากๆเลย ทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับ เป็น จุด ถ่ายรูปเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ อีกที่หนึ่งเลย ตรงข้ามเป็นวัดอรุณแบบนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ เรียกว่าเป็นอย่างดีเลยครับ กลางแม่น้ำ ก็จะมีเรือท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมานะครับ ล่องผ่านไปผ่านมาเปิดไฟสวยๆ เวลาที่วัดอรุณมีกิจกรรมนะครับ ยิ่งที่ผ่านมา มีการบินโดรนจุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว ดู โดรน บินนะครับ ช่วงวิกฤตเจ้าพระยาแบบเต็มหูเต็มตา ท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังมาชมโดรนที่จุดนี้เลยนะครับ สุดยอดจริงๆเนี่ยนักท่องเที่ยว มาไม่ขาดสายครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความสนใจนะฮะ ใครที่ อยากจะมาเที่ยววัดโพ นะครับ มาเที่ยววัดโพแล้วแนะนำนะครับ อยู่ค่ำๆสักนิดหนึ่ง อยู่ไหว้พระ เสร็จสรรพเรียบร้อย ช่วงเย็นๆ ก็มาชมมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ มีเพลงบรรเลงด้วย ข้างๆนี้ก็จะเป็น เกสต์เฮาส์เป็นโรงแรมนะครับ เต็มหมดนะครับ และบนดาดฟ้า ก็เต็มทุกที่ครับ นักท่องเที่ยวเขา ชมวิวเหมือนเรานี่แหละครับ สวัสดีครับ นี่พี่ที่ดูแลที่นี่
ครับ
คนนี้ไม่ใช่คนนี้คนเดียวนอกจาก หลายๆคนในวัดโพได้รับความชื่นชมอย่างมาก เจ้าหน้าที่สื่อสารกับชาวต่างชาติได้ดีมากเลย ได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ฝรั่งถามรู้หมดบอกได้ด้วย โอ้โห ผมประทับใจมากเลย
พรุ่งนี้5 โมงเย็นชักโอวามาใหม่ จอดอยู่หน้าท่าเรือเลย
อ๋อ อ๋อท่าเรือตรงนี้เลยใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับ เนี่ยครับคือที่นี่ ดูวัดโพดูแลดีมากนะครับ เจ้าหน้าที่น่ารักทุกคนพี่ๆ ดูแลเรื่องความปลอดภัย ที่นี่เพิ่งเปิดได้ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่มาด้วย นะครับมาดูแลเรื่องความสะอาด นู่นนี่นั่นมาอธิบายมา อธิบายแล้วก็มา ก็เรียกประชาสัมพันธ์จุดท่องเที่ยวต่างๆให้กับนักท่องเที่ยว ยอดเยี่ยมครับสื่อสารกับชาวต่างชาติ ได้ด้วยสุดยอดเลยครับ อย่าลืมนะครับมาวัดโพหรือว่ามาวัดอรุณมา เที่ยวแถวๆนี้นะแวะมาที่ท่าเรือวัดโพนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองชาวต่างชาติเพียบเลยนะครับบรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกการรับชม เทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักของช่องเล่าเรื่องผ่านเลน ช่อง อาสาพาเที่ยวแล้วก็ช่องคนต้นเรื่องนะครับทั้ง3ช่องเลยให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะครับเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนเลยครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ